นะครับออเดิร์ฟวันนี้ออเดิร์ฟก่อนออเดิร์ฟก่อนนี่
ครับ
ตัวเท่าฝ่ามือนี่โอ้โหนี่
บอกแม่
ไปดิ บลูทูธอยู่ไหนอ่ะ
นี่น้ำจิ้ม อันนี้ยังไม่ใช่ของจริงนะของจริงเดี๋ยวมาตอนเย็นอีกนะอาหารนี่ เนาะวิทย์เนาะ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วกันไหมเลยนะ
เดี๋ยวเดินเดินกันไปตาเดินไป ตาทำอะไรเนี่ย
ตรงนี้ด้านตรงนี้เดี๋ยวจะไม่มีไม่
ตาทำอะไรครับเนี่ย
ปูเดี๋ยวผัดพริกไทยดำเนี่ย
ยา
ผัดพริกไทยดำวันนี้ไม่ต้มนะไม่ต้มนะ พริกไทยดำ
นี่นะครับมาดูคุณแม่ คุณแม่ทำอะไรครับเนี่ย
ผัดปูค่ะ
ผัดปูโห
ปูต้นหอม
กลิ่นหอมไปถึงนู่นเลยนะครับเนี่ย นั่งไม่ได้เลยต้องมาถ่ายดู เดี๋ยวเราไปกินกันนะครับ มื้อเย็นนะครับวันนี้
โอ้มื้อเย็นเยอะมาก
มื้อเย็นที่หัวแหลมโฮมสเตย์อันนี้อะไรแม่
ปลาหมึกอะไรปลาหมึก
อันนี้ปลาหมึกทอดกระเทียมครับ
ปลาหมึกทอดกระเทียม
กุ้งผัดซีอิ๊ว
กุ้งราดซีอิ๊ว
กุ้งราดซีอิ๊วอันนี้อะไรนะ
กุ้งราดซีอิ๊วเห รอ
แกง
แกงปลาอินทรี
แกงปลาอินทรี
แมงซี
แกงไหลปลาอินทรี
ปูผัดหอยเอ้ยปูผัดหอยผัดต้นหอม
ปูผัด ต้นหอม
ปูผัดต้นหอม
ปูผัดหอม
แล้วนี่หอยที่เราไปจับมาเมื่อเช้านี้
หอยตลับ
ตลับอันดูวินกินดูวินกิน
นี่ เป็นไงครับอร่อยไหมลูก
นี่ไข่แต่จับรูดจับรูด จับ
เลือดนี่ด้วยเราไปงมมาเมื่อเช้านี้ครับ
นี่ด้วย นี่อันนี้หอยแครงที่งมมาได้เมื่อเช้า
สุดปะ อร่อยมาแม่นั่งนู่นแม่แกะให้
นี่นะนี่ดูเซียนแกะดูเซียนแกะนี่
ใหญ่ไม่ใหญ่อะครับ
โอ้โห
นี่ครับใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเอาขนาดเอาละกันนะครับ
ไปนั่งนู่นแม่แกะให้ดีๆไป
เป็นไงแม่
สุดๆอ่ะ
บ๊ายบาย
อิ่ม
เดี๋ยวดูนะ
ขอกินก่อนนะ
วินวินดูวินวินเดี๋ยวดูเนื้อปู
บินแกะกินเนื้อปูกินเนื้อปูลูก
วินเอา
โอ้โหวินโอ้โห
ความอร่อยของวินวิน
เดี๋ยว ขอถ่ายรูปเป็นวินหน่อยนะแม่นะ
อ่ะวินอ่ะวินอ่ะ
เมกัดเลยนะเม
ไหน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 นะ
ดูนี่เป็นไงนี่เป็นไง
มื้อเย็นมื้อเย็นว้าว เอาวิทย์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ผมต้องเป็น
จะเอาอะไรดีเอา
หมึก ทอดกระเทียม อร่อยมาก หมึกไข่ทั้งนั้นนะครับ ไข่ทุกตัว
เลยเลย น้ำจิ้มไหมหรือว่า
ไม่ครับพี่
เพียวๆเลย
อร่อยแล้วเนี่ย
หมึกเมื่อวานก็อร่อยอยากกินหวานๆอ่ะ
สุดยอด
สุดยอดโอเคอ่ะโอ้โหนี่ดูกินกันไม่หยุดปากนะครับเนี่ย แม่อะไร แม่มีอะไรจะโชว์ครับแม่
แม่กินมือ
เอามือเลยเหรอแม่เปิดมือเลยเหรอโอ้โห
อืม
อร่อยจริงจังนะเนี่ยเอาผักลืมผักไว้นี่
อร่อย
อร่อยมันแล้วไม่มีแล้วครับแล้วไม่มีแล้วครับ
ไม่ป่ะ
แล้วไม่มีแล้วครับ
วินเอา
โอ้โหแม่วินกินมือเหมือนกันเหรอลูก
อืม ดึงอันนี้ออกอ้าปาก
โอ้โห นี่นะครับ หัวแหลมโฮมสเตย์
อยู่บ้านแม่กินข้าวไข่เจียว
นี่นะครับกับข้าว
หืม
พร้อม
อะไรนะ
กินข้าว
ไปกินข้าวกินสิ
กินเลยไหม
กินเลยกินเลยหิวข้าวกินเลย
อืม เป็นตะสักไปได้
กินแล้วหน่อยนึงก็ได้ลอง
ผ่านไป20 นาทีก็ยังไม่หยุดปากกันอยู่นะครับเนี่ยโอ้โห
ไม่พูดไม่จาตอนนี้ไม่มีคำพูดใดๆเลยค่ะ
ไม่พูดไม่จาไม่คุยไม่มีอะไรคุยกันเลยเหรอเนี่ยฮะ
ไม่มีใครคุยอะไรใดๆกับใครทั้งสิ้นตอนนี้ค่ะ
ยังไม่ทันค่ะยังไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันค่ะ
<laughs> พอความมันอร่อย
แล้ววินไม่กินนะครับลูกมาแล้ว
แล้วกินแล้ว
มื้อเย็นนี่จุกๆเลยนะเนี่ย
จุกๆไปเลย
4 คนเนี่ยจุก
อร่อยไหมแกงอ่ะป้าเขาใส่อะไรนะ ใบ
เหมือนใบชะพู
ใบชะพู
เนี่ย
ปลาอินทรีใส่ใบชะพู
ใช่ใส่กะทิใส่ใบชะพู
ใช่
เอาข้าว เด็กต้องเอาเดินไปป้อน
ดูไข่ปลาหมึกเลย
อาหารแบบอาหารใต้ต้นตำรับ
แต่ละคนนะครับเนี่ยไม่พูดไม่จาเมื่อกี้ยังนั่งคุยกันแจ๋วๆอยู่นะเนี่ย
ไม่มีคำพูดค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับกินเสร็จเดี๋ยวจะได้นั่งคุยกันโอเค ตอนเนี้ย
มันเลยแม่
เหรอ
คนถ่ายก็เคี้ยวข้าวอยู่เต็มปากนะครับเนี่ย เอามา
งาม
อร่อย
ง่ายแม่ อันนี้เหมือน แกงคั่วหอยขมนะ
อืม
ใส่แกงกะทิใส่ใบชะพู
เก้าอี้เก้าอี้
เออรู้แล้ว
นี่นั่งกินกันไม่พูดไม่จากันมาเกือบ20 นาทีแล้วนะ
ไม่มีเรื่องอะไรคุยแล้วค่ะตอนเนี้ยหมดเรื่องคุยก่อน
นี่หอยตลับนี่ฝีมือเรานะเนี่ยไปงมมาเมื่อเช้าใช่ไหม
หอยแครงด้วย
หอยแครงด้วยเนี่ย นี่น้ำจิ้มคุณลุง
อิ่มแล้วเอาไป โอ้ย อ่ะ
ป่ะ กินข้าวอีกรอบ ผลงานนะครับนี่ยังไม่หมดนะ
จะเข้าห้องนอน
นี่โอ
โอ้ยอิ่มมาก
้นี่คนนี้กินไม่ไหวแล้วคนนี้
ลุกไม่ขึ้น
ยอมคนนี้ยอม
นี่
คนนี้ยอมแล้ว
ดูลูกดิพุงเต็มตูบเลย
โอ้เอ๊ะ โอ้โหนี่วันนี้คุณตามานั่งทานด้วยโอเคครับ
โอเค โอเค อย่าลืมอะไรวินวิน
ตอนวินแฟมิลี่นะครับ
โอเคอย่าลืมติดตามวินวินแฟมิลี่กันด้วยนะคะ
ครับแล้วจะพาไปเที่ยวไหนอีกแม่
บ๊ายบายค่ะ อย่าไปเที่ยวไหนอย่าตามไปเลยนะคะ
โอเค
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย